สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ พบกับวิชาดนตรีนาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับครูหญิงนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโน้ตดนตรีสากลค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องโน้ตดนตรีสากลนะคะ เรามารู้จักความหมายและระดับเสียงของตัวโน้ตกันก่อนค่ะ ตัวโน้ตคืออะไร ตัวโน้ตก็คือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกระดับเสียงดนตรี ทั้งความสั้นยาวของบทเพลง ตัวโน้ตจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในบทเพลงนะคะ ระดับเสียงตัวโน้ต ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กำหนดเสียงสูง เสียงต่ำ และกำกับจังหวะช้า เร็วในบทเพลง เพลงที่เราได้ยินได้ฟังนั้นนะคะ แต่งขึ้นโดยการนำตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงๆต่ำๆมาร้อยเรียงให้เกิดเป็นทำนองเพลงที่ไพเราะน่าฟัง ตัวโน้ตต่างๆที่ใช้ในการแต่งเพลงนั้นจะมีทั้งหมด 7 ตัว แต่ละตัวมีระดับเสียงต่างกัน 7 ระดับเสียงดังนี้ค่ะ ระดับเสียงดนตรีที่แทนด้วยชื่อโน้ต 7 เสียงมีดังนี้นะคะ 1 โด 2 เร 3 มี 4 ฟา 5 ซอน 6 ลา 7 ทีค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักกับแผนภาพระดับเสียงตัวโน้ตกันค่ะ โน้ตตัวที่ 1 มีระดับเสียงต่ำที่สุดก็คือ โด โน้ตตัวที่ 2 มีระดับเสียงสูงกว่าโด 1 เสียง มีชื่อเรียกว่า เร โน้ตตัวที่ 3 มีระดับเสียงสูงกว่าเร 1 เสียง มีชื่อเรียกว่า มี โน้ตตัวที่ 4 มีระดับเสียงสูงกว่ามี 1 เสียง มีชื่อเรียกว่า ฟา โน้ตตัวที่ 5 มีระดับเสียงสูงกว่าฟา1เสียง มีชื่อเรียกว่าซอน โน้ตตัวที่ 6 มีระดับเสียงสูงกว่าซอน1เสียง มีชื่อเรียกว่าลา โน้ตตัวที่ 7 มีระดับเสียงสูงกว่าลา1เสียง มีชื่อเรียกว่าที นะคะ นี่คือการไล่ระดับเสียงจากเสียงต่ำไปเสียงสูง ก็จะเป็น โดเรมีฟาซอนลาที ต่อไปนะคะ จะไล่จากระดับเสียงสูงไปหาเสียงต่ำดังนี้ค่ะ ลา ซอน ฟา มี เร โด นี่คือการไล่ระดับเสียงจากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำนะคะ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบันไดเสียงนั่นเองค่ะ เด็กๆลองฝึกไล่เสียงดูนะคะ ต่อไปนะคะ คือระดับเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีเนี่ย เราสามารถใช้อักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษแทนได้ดังนี้นะคะ เสียงโด เราจะใช้แทนด้วยดอเด็ก ภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัว C เสียงเร แทนด้วยรอเรือ ภาษาอังกฤษใช้ D เสียงมี แทนด้วยมอม้า ภาษาอังกฤษใช้แทนด้วยตัว E ค่ะ ฟา ฟอฟัน ภาษาอังกฤษใช้แทนด้วยตัว F ซอน แทนด้วยซอโซ่ ภาษาอังกฤษก็จะใช้เป็นตัว G รา ใช้แทนด้วยลอลิง ภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัว A เสียง T ภาษาไทยก็จะเป็นทอทหารนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษนั้นใช้ด้วยตัว B นะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของโน้ตดนตรีสากล การเขียนโน้ตดนตรีนั้นจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ตัวโน้ตก็คือเครื่องหมายที่ใช้สำหรับบันทึกและบอกระดับเสียงดนตรี ความสั้นยาวของเสียงในบทเพลงนั่นเองค่ะ เรามารู้จักโน้ตตัวแรกนะคะ ลักษณะเป็นกลมๆ ตัวนี้มีชื่อว่า โน้ตตัวกลมค่ะ มีจังหวะ 4 จังหวะ ดังนี้นะคะ อีกครั้งนะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ โน้ตตัวต่อไปค่ะ เราจะรู้จักกับ คล้ายๆกับโน้ตตัวกลมแต่ว่าจะมีหางตรงๆขึ้นไปทางด้านขวานะคะ ตัวนี้ชื่อว่า ตัวขาว โน้ตตัวขาวจะมีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม นั่นก็คือ 2 จังหวะค่ะ อีกครั้งนะคะ อีกครั้งค่ะ ต่อไป อันนี้จะคล้ายๆกับโน้ตตัวขาวเมื่อสักครู่เลย แต่ว่าตรงกลางมันจะเป็นสีอะไรคะนักเรียน สีดำนะคะ เพราะฉะนั้นโน้ตตัวนี้มีชื่อว่าโน้ตตัวดำ มีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาวค่ะ นั่นก็คือ 1 จังหวะ ดังนี้นะคะ อีกครั้งค่ะ จะสังเกตว่า จังหวะของเพลงเราจะเริ่มสั้นสั้นลงใช่ไหมคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าเร็วขึ้น ต่อไปโน้ตอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับโน้ตตัวดำเลย แต่จะมีหางมาด้านข้างหนึ่งเส้น เขาเรียกว่า โน้ตตัวคาเบ็ด1ชั้น มีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ นั่นก็คือมีแค่ครึ่งจังหวะ จังหวะก็จะสั้นลงกว่าเดิมดังนี้ค่ะ นะคะ ต่อไป วันนี้คุณครูจะมีเพลงให้เด็กๆเนี่ยได้ลองมา ร้องนะคะ ร้องอย่างไร ร้องด้วยโน้ตดนตรีนะคะ โน้ตดนตรีที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งหมด7เสียง ประกอบเพลงที่คุ้นหูกันนะคะ นั่นก็คือเพลงแมงมุมลายนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปฝึกท่องโน้ตกัน เรามาทบทวนเพลงแมงมุมลายกันสักครั้งหนึ่งก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝน ไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปรับตา มันรีบไต่ขึ้นฝา หันหลังมาทำตาลุกวาว เราไปร้องเพลงพร้อมกันค่ะ
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝน ไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝน ไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว
อ้าว เด็กๆจำทำนองเพลงไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นโน้ตดนตรีเพลงแมงมุมลายค่ะ เด็กๆดูนะ มันมีทั้งหมด 4 บรรทัดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองฝึกพร้อมๆกันนะ ฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ โดโดโดเรมี มีมีเลโดเรมีโด มีมีมีฟาซอน ซอน ฟามีฟาซอนมี โดโดโดเรมี มีมีเรโดเรมีโด โดโดโดเรมี มีมีเรโดเรมีโด เด็กๆลองขับร้องโน้ตดนตรีพร้อมกับจังหวะดนตรีพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆยังไม่คล่องเด็กๆก็ ทบทวนใหม่ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบนะคะ สำหรับภาระงานวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากแบบฝึกหัดวิชาดนตรีนาฏศิลป์ในหนังสือนะคะ หน้า 28 กับหน้า 29 ให้เด็กๆนะคะ เติมความหมายและระดับเสียงของตัวโน้ตนะคะ ไม่เยอะนะคะลูก เราจะเติมตัวโน้ต แล้วก็จะเป็นให้เติมตัวโน้ตที่เป็นอักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษลงไปนะคะ ส่วนในหน้า 31 นะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนระดับเสียงของโน้ตที่มีระดับสูงและ ต่ำกว่าเสียงที่กำหนด1เสียงนะคะ มันจะมีช่องสีเขียวไว้ให้เด็กๆ แล้วนักเด็กก็ เขียน เสียงที่มีระดับต่ำกว่า1เสียง กับอีกฝั่งหนึ่ง เสียงที่มีระดับสูงกว่า1เสียงนะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายก็คือหน้า 33 นะคะ ให้เด็กๆทำแค่กิจกรรมที่1กิจกรรมที่3นะคะ ข้อ1 ข้อ 1 อันเดียวนะลูก ให้เติม ตัวโน้ตนะคะ 4 ตัวที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เติมชื่อ แล้วก็เติมอัตราจังหวะแค่นั้นนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือไปฝึกท่องโน้ตเพลงแมงมุมลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเรียนเราเจอกันในห้องนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ